โอเคครับวันนี้นะครับน้องภูมินะครับมาอยู่ที่ร้านของเล่นนะครับวันนี้เราจะมาหาซื้อจักรยานใหม่กันนะครับนี่ตอนนี้นะครับจักรยานสีสวยๆเยอะแยะเลยนะครับสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงเต็มเลยนะครับ ฮะ นี่อันนี้ก็มีมีมีรถไฟฟ้าแต่น้องภูมิมีหลายคันแล้วแต่วันนี้เราจะมาซื้อจักรยานนะ นี่อันนี้จักรยานใหญ่ก็มีนะเนี่ย อ้าวตอนนี้ครับ อ่ะไม่ดูจักรยานแล้วครับมาดูของเล่นอย่างอื่นก่อนอันนี้ก็เป็นผลไม้
เอา เอากี่ด้วย
ผล นี่อันนี้ก็มีชุดรถก่อสร้างนะครับ โอ้อันนี้เป็นรถดำคันยาวนะครับ อุ้ยอันนี้เป็นชุดแบบตีกอล์ฟอ่ะเนี่ย ตีกอล์ฟ
เอาคันที่ซื้อมาก็ได้นะ
อ่ะ กลับมาที่โซนจักรยานครับเดี๋ยวน้องภูมิดูจักรยานก่อนดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เล็งเหมือนจะเล็งรถไฟฟ้ามากกว่านะครับเนี่ย โอ้ เอาครับดูครับเลือกจักรยานเลยครับ เอาคันไหน เอามันมันมีสองคันนี้แหละที่น่าซื้อเอาคันไหน คันนี้เหรอ คันนู้นมันแจ่มไปนะ ลองเอามาจอดข้างๆกันดิอันนู้นน่าจะเป็นของผู้หญิงเนาะ อันนี้เป็นของ
สีมัน
ผู้หญิงสีแจ่มไป อันนี้ก็น่าจะเด็กลงมานะครับระหว่างคันนี้สีน้ำเงินสีฟ้านะกับคันนี้สีเขียวแล้วก็คันนู้นอีกคันนึงเป็นสีน้ำเงินดูครับว่าน้องภูมิจะเลือกคันไหนครับ อ่ะ คันไหนดี บอกพ่อเดี๋ยวพ่อจะนะพ่อจะให้เขา
อันนี้
เอาคันนี้นะเอาไปเอาไปจ่ายตังค์เลยงั้นอ่ะเอาคันนี้นะครับ
นี่เห็นไหมเอาผลไม้ใส่
นี่เอาผลไม้ที่ซื้อมาใส่ข้างหน้าด้วยโอเคป่ะ ไปเดี๋ยวลองให้เขาใส่ คันนี้ครับ ไป โอเคตอนนี้น้องภูมิก็ได้จักรยานคันนี้มาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้พี่เขาก็กำลังนะครับตอนนี้พี่เขากำลังใส่บันไดปั่นให้นะครับแล้วก็เติมลมให้ใหม่นะครับ นี่เลยจักรยานคันใหม่ของน้องภูมิเดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมิเนี่ยจะ ปั่นได้หรือเปล่าหลังจากที่ซื้อคันที่แล้วไปแล้วแบบมันเล็กไปแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เทสหน้าร้านนิดนึง โอ้สูงอยู่นะนะ
ขึ้นได้
อ่าเดี๋ยวน้องภูมิจะลองปั่นนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั่นได้เลยเว้ย <laughs> ได้ไหมได้ไหม อ่าลองปั่นดิ เอ้ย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 โอเคน่าจะพอได้นะ โอ้ยน่าจะพอได้ อ่าโอเคเดี๋ยวเรากลับไปปั่นที่บ้านต่อดีกว่าน่าจะได้แล้วไม่ต้องปรับเบาะแล้วเนาะ โอเคอันนั้นมีเบรกอันนั้นมันเป็นเบรกครับน้องภูมิต้องฝึกก่อน โอเคพอแล้วเดี๋ยวพ่อขึ้นรถอ่าลง
เดี๋ยวชนพี่เขา
โอเคสรุปว่าน้องภูมิก็ปั่นได้นะครับเดี๋ยวเราไปปั่นซิ่งกันที่บ้านนะครับนี่ เดี๋ยวถ้าโตอีกนิดเดี๋ยวมาซื้ออันนี้สกูตเตอร์ให้
มาแล้ว
เฮ้ย เหมือนเขาสวยนะภูมิ เอ้ย <laughs> เอ้ยเอาด้วยอ่ะ โอ้โห อุ้ย โหดมากเลยอ่ะ
เออพี่ก็สวยปะ
อย่าลืมด้วยนะ
กดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะครับวันนี้มาซื้อจักรยานนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นกันต่อที่บ้านนะครับ
Moo moo moo, cows in the pasture, moo moo moo, cows in the pasture, moo moo moo, skip to my loo, my darling.